ก็เต่าด้อยก็ไว้ว่าเล่นเปล่าๆกันน้ำมันเต่าด้อยจ้ำเบิ้ลจ้ำปันอีได้ ได้จักเบิ้ลว่าบาได้ โอ้ย เออ โอ้ยตับปลื้อต้องเล่นอ่า อันนี้อ่า ไปโต้ไป ไปเล่เที่ยงวานู มันเพื่อ อ่า จีรามี อย่าดังที่นุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปลำเจรามีไว้ตรงอื่นเดี๋ยวกู เออมาตั้นเลยเตียนเออเออนัวนุกก้อยมานัวจริงโอ้น้อย โอ้ย ให้ลูกก้อย เชิญทางนี้ก่อนครับเชิญทางนี้ก่อนน้องเออ
ในขณะที่สนทนา และนี่กล่าวปาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด พ่อนายนั่งเอ้ยเตี่ยมีเอ้ย เจรามีอย่าทำเรื่องหรอก ครูปิงเจ้าภาพเคลียร์เจรามีที่ ไม่บายโยมน่ารัก เออ โอ้เล่นกับน้องเบานี่โคนตา สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับพี่อ๋อน้องชื่ออะไร ผมชื่อนาทีครับอ๋อชื่อนาทีเหรอ น้องน้องมาแต่ปราไหน น้องมาแต่ปรานูหรือมาแต่ปรานู ว้า เล่นกลางจับนะ ค่อยโจ้นายอ่ะพี่น้องโจ้นายป่ะ พี่น้องคนกรุงเทพ เห็นไหมแหลงกลางชับเพราะอะไรอ่ะ เออ เอาเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง ตอนนี้ไม่ใช่คนบ้านเราเนี่ยจริง ซอยเอ็มันแรงภาษากรุงเทพ
มันเล่งภาษากรุงเทพ
เออ มึงแรงได้ไหมภาษากรุงเทพอืมเปล่ากู
กูได้เตรียมประจวบ
อ่ะ ไอ้เตรียมประจวบ ไปจะมึงไอ้ไอ้ไอ้คนแกไปเที่ยวกรุงเทพบ่อยชอบไหนมั่งจ้ะไปเที่ยวปากเนื้อปากนกเชียงไม่เชียงรายไปบ่อยนุไปตัว อะไร เคยอ่ะนาเป็นนาเป็นอ๋อ นาเป็นเฮ้ นาเป็นบ้านอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นาเป็น อันเออ เดี๋ยวใจปูดควีดไปนู่ไปเชียงใหม่เดี๋ยวใจออกเวียดนามเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวใจออกมาลีอ่ะ เรากดเลยกันเหนื่อย กดเลยอะนาเป็นเออ อืม ขาจีนขาจีน อืม น้องมาเจ็บด้านไหนครับ
ผมมาจาก ผมมาหางานทำครับมาจากในเมืองครับ
อ๋อมาหางานทำแล้วอยู่ในเมืองแล้วมีงานทำแล้วแล้วมาอยู่บ้านนอกทำไม ฮะ
เออพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
อ่าพี่ชื่อหนุ่ยครับ
พี่ชื่อนุ้ยเหรอครับ
ครับ
ชื่อนุ้ยเฉยๆอ๋อแสดงว่าชื่อนุ้ยหนู
ไม่ครับมีหนูด้วย ไอ้อันถูกโต๊ดครับ
ซื้อยี่สิบกูนาสิบก็แล้ว ไอ้ตุกเต็ม อันนี้ไม่ต้องจะตุกโต๊ดอยู่ อ๋อพี่ชื่อหนูนุ้ยเหรอครับ
ครับมันแหละ ชื่อหนูหนุ่ยครับ
คนหลังชื่ออะไรเหรอครับอ๋อผมชื่อเทงครับ ชื่ออะไรนะครับพี่เทง อ๋อชื่อสั้นดีนะครับอ๋อสั้นแต่เติบน้อง
เล่งไปไหน
ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรเหรอครับพี่
อ๋อที่นี่ก็เรียกว่าหมู่บ้านเอ่อ หมู่บ้านลูกภูเขาวิ่งไล่ตะกวดครับ
เดี๋ยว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 ไอ้นุ้ย ชื่อหมู่บ้านอะไรก็วะ
ลูกภูเขาวิ่งไล่ตะกวด
แล้วไหนชื่อหมู่บ้านอะไรแล้วหมู่บ้านเราชื่อหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านเราชื่อหมู่บ้านควนยิกเลนเนอะ เออควนควนยิกเลนถ้าถ้าเล่งเป็นภาษากรุงเทพก็คือลูกภูเขาวิ่งไล่ตะกวดอ่า
อ๋อบ้าคลั่น อืม อ๋อพี่ชื่อหนูนุ้ยเหรอครับ
ครับ อยู่หมู่บ้านควนยิกแลน
อยู่บ้านทำอะไรเหรอครับพี่
อ๋อตัดยาง
ทำอะไรนะ
ตัดยาง
โอ้โหใส่ตัวเฮสด้วย
ยางหลายต้นไง ถ้าต้นเดียวตัดยางถ้าหลายต้นตัดยาง
อ๋อพี่เก่งภาษาอังกฤษ
อ๋อเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วพอดีพยาบาลเป้งสอนให้
อ๋อ
ก็ปีเมียเลยนะ พยาบาลแป้งสอนให้ครับ แหลงจับปืนภาษาอังกฤษ อันเออ
ภาษาอังกฤษพูดได้หรือครับพี่
ครับพูดได้ครับ
ภาษาอังกฤษสวัสดีปีใหม่
Happy New Year ลูกระเบิดนิวเคลียร์
ขึ้นควร
เปลี่ยนเกียร์อ๋อ บ้า
ภาษาอังกฤษลูกสุนัข
The dog
มวยแพ้
ถูกน็อก
กะลามะพร้าว
The plug
คนเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้นสองร้อย
ช็อก อ๋อได้ช็อกจริงไอ้กันน้ำตาลขึ้นสองร้อย อืม
ภาษาอังกฤษสุนัข
The dog
หีบใส่เสื้อผ้า The box
เยี่ยวใส่รังเตนไก่ควักอ้าว บ้าภาษาอังกฤษไอ้ร้อย
ภาษาอังกฤษ คำว่ามะพร้าว
Coconut โอ้มาทาน coconut
มะพร้าว
Coconut
สับปะรด
ยานัด เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก็วะ
สับปะรด
ยานัด มันภาษาอังกฤษกันหนูยานัด ภาษาอังกฤษตรงนี้โซนหลางแล้วโซนแอฟริกา ยานัด อ๋อเออ
อ๋อภาษาอังกฤษสินห้างสรรพสินค้า
โลตัส ถ้าเดินเหยียบตีนวัยรุ่นทุกชัด
ภาษาอังกฤษอาหารฟุช อาหารทะเลซีฟู้ด
ถ้าใบเกี้ยวเกี้ยวใส่ในแกงใบกรูด ใบกรูดเนี่ย <laughs> สวยอะ ป้าจี้ไปเก็บทุกวันเนี่ย <laughs> ป้าจี้นะป้าชูศรีป้าเรานี่แหละ ทำกับข้าวยิ่งกว่าเชฟกระทะเหล็กอีกจะบอกให้รู้นะฮันโอ้คุยมือสุดยอด มาตั้นด้วย ฮันโอ้ไม่ต้องใจป้งจู่รถไม่ต้องใจรถเดียเลยกินร้อย ป้าจี้ป้ากองหนองปิงเออสุดยอดเนี่ยคนเก็บใบกรูด ป้าจี้เออน่ารักอืม บางทีวันไหนไม่ได้เดินไปเก็บก็นายหนังก็ไปเก็บใบกรูด
ภาษาอังกฤษ ผู้ชาย
แมน
พัดลม
แฟน
มือ
แงน สัตว์เลยคลานแลนอ๋อ แรงเป็นเป็นแรงเป็นเป็นนะ แต่จึงจึงนี่โตนนะครับน้องมามาจากไหนอะไรไม่ทราบปันปรือ
อ๋อพอดีผมขอโทษครับที่ผมไม่ได้บอกประวัติของผมคือผมชื่อนายนาทีครับ ผมเดินทางหางานทำตอนนี้ผมเพิ่งจบปริญญามานะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากจะชวนพี่ทั้งสองเนี่ยเดินทางร่วมกันได้ไหม
โอ้ได้เลยน้องกันปนัดนะเราก็ลักลอยไม้งานตั้มอยู่พอดีอันนี้โอ้ไปน้องไปจะปนัดอันนี้ ให้น้องเป็นหัวเรือเราเป็นท้ายเรือเองโอ้เราไปกันจนนู้นไปน้องไป
ครับขอบพระคุณมากเดี๋ยวผมจะไปรอพี่ที่ปากซอยนะครับ
เอออาจารย์ นี่บนไว้กันเนี่ยพี่น้องเออว่าใหญ่กุ้นตก อันนี้ อย่ากัน ดนบันดาลแม่กุ้นตกจริงไอ้พี่น้องได้หนังเลยนั่งบายเฉยมานั่งในงานบายเฉย เดี๋ยว เชิญคุณ นั่งรำมาเกบุญสักเดียวอืม เชิญน้องเชิญเชิญเชิญ เชิญน้องเชิญนั่งรำ ตดออกนะนางรำนะ สวัสดีน้อง
สวัสดีเลยค่ะ
กูช่วยจังนางรำไอ้นู่นนุ้ย อืมอยู่มันลิงจุน เออที่ปลอดเสียลักอย่างอักลบ ที่เรียมเรียมเป็น สวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ
ชื่อไรอะน้อง
ชื่อแตนค่ะ
ชื่อไรก็
แตน
สะกดว่าเพื่อเต้น
สระเอต่อเต่าดอเด็กแตน
ไอ้ไรก็ เต้นสะกดว่าเพื่อก็
สระเอ ต่อเต่าดอเด็ก แตน
โอ้เต้นนะ เออเรียนโรงเรียนไรอะน้อง
อ่า นี่เป็นชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่อนุ่นนุ้ยครับ
คนลังชื่ออะไรอะคะ
โอ้ผมชื่อเตงน้องเตง
เฮ้ยคนลังอยู่น่ากลัวจัง กัดไม้อะคนลัง
ไม่กัดหนูแต่แต่เลียอย่างเดียวอ้าย โอ้นี่น้องเต้นนะ
กาลงแตนกะ
ท่านอยู่ช่วยจังเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ พอเห็นน้องอายุมัน อยู่คือปีปีมันก้าวปลาดงดิบเลย แต่อะค่ะลงไงอ้าย อืมไปก่อนนะคะ อ่าไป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 จริงไป
พอนำสองนายเดินทางไป โอ้ย โอ้นำสองนายเดินทางไปเพื่อเสี่ยงดวงจะไม่ห่วงในชีวิต ตอนนี้กินมุงไม้ โอ้แต่ไม่บอกว่าเรานี่คือเจ้าใจ ก็ประคุณตากลางกาจีนนะครับ ตากลางกาจีนนาเศร้า กาญจนากาจีน ซี่ตองชิมนะครับร้านชาบูชิน เมืองทองนครศรีธรรมราชนะครับร้านชาบูชิน ร้านชาบูชินเมืองทองนครศรีธรรมราชนะครับ ให้การสนับสนุนนายนั่งมา เจ็ดร้อยบาทนะครับก็ประคุณมากๆนะครับ ลูกหล้านตากลางนะครับ โอ้แต่ไม่บอกว่าเรานี่คือเจ้าใจโอ้ตั้งนี้ใหญ่ยกนี้ใหญ่ ให้ท่านเพลิน และนี่ให้ท่านเพลิน ขอบพระคุณสตจวบนะครับ พร้อมด้วยลูกบ่าวนะครับ ให้มาคนละหนึ่งรอยสองรอยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับฐานสตจวบ แม่ใจนะครับก็ประคุณมากๆนะครับสตจวบนะครับ ขอบพระคุณยายหมอมนะครับยายหมอม ให้รางวัลมาสองร้อยบาทนะครับ เรียกว่าไม่ใช่ให้นั่งปัดให้นั่งโพดเรียกว่า ขอบพระคุณยายหมอมนะครับให้รางวัลนั่งโพดมานะครับ จากต่อมานำพาสายตาท่าน ที่รักมิตรที่เคารพ มาสู่ท้องพระโรงหลวง พระมหานครปัญจคีรี เช้าวันนี้องค์พระประมุข พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินี และฟ้าหญิงศรีปัญญา พร้อมด้วยนายพูนทหารองครักษ์คนใกล้ชิด จะมีเรื่องราวใดวิสัชนา ติดตามต่อครับท่านที่รัก ขอบพระคุณโซต่อจวบขอบพระคุณใหญ่หมอมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้รางวัลหนังตะลุงมานะครับ ขอบคุณกำลังใจครับผม โอ้เพิ่งมีรวงนกมีรัง อันนี้คนหลวงกู โอ้เพิ่งมีรวงนกมีรังคนหวังกูอยากให้